พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซองน้องคำพี่น้องเอ้ยป้าเฮือแม่อันเนยแล้วเลยพี่น้อง เพิ่นมุ่งแล้วแหละแต่เมื่อวานนี่เนาะ มุ่งแล้วแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย คือสิมันเมิดเนาะ
อ๋อก็เมื่อยแล้ว
แหมก็มืดนั่นแหละเพราะว่ามืดแนวใดมืดเข้มพ้นบ่ เข้มพ้นบ่
ช่วงฝนแล้วนี่
เข้มพ้นโอ้
ฝนตกเลยเศร้า
แม่น เอ้า พอน้องเลื่อนพอน้องเดือนว่าพอน้องวิวสิได้กลับบ้านได้เนาะ
เอาได้
โอ้ยมีกระเป๋ามีดาบอีกได้พี่น้อง
กระเป๋าเนาะ
ดาบปะเลื่อนกอบพญาสิทธิ์ กอบพญาสิทธิ์อะไร <laughs> ดาบผ้าพี่น้องเอ้ย
เอาขั้นขนาดเลยตาตาที่ปีแก้มแก้มใหญ่
ปา คักขนาดเลย กระเป๋าเพิ่นกับพี่น้อง เสื้อผ้าเพิ่นสิได้เมื่อบ้านเพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะเขาหน้าแซงแต่เพิ่นว่าสิงามเลยนะ แต่สิงามเขาหน้าแซงเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึมๆโอ้พี่น้องเอ้ยแบบสิเลยเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮา เงียบๆนี่แต่เสียงนกพี่น้องเอ้ย
กินหมกกันก็ได้เลย เป็นเฮาใส่บาตรอ้าโธ่
นี่แหละต้น
เรียกว่าเทวดาทางไหนมา เรียกส
<laughs> เทวดายังนั่งผ้าไม่ใช่หรือ จะเทวดาได้ยังไงก็ต้องนั่งผ้าสิ
อันนี้เทวดาอันนี้นะนี่ ไปดีพี่น้อง ลูกเทวดาอันนี้นะ
ไปสิลงใส่บาตรพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องเอ้ย
ในเชื่อนั่นจะคือผู้เฒ่า
สินงามๆสินเลยค่ะ ขายย่องเอามาเด้อขายย่องเด้อ
นี่แหละต้นเหตุบันไดหักนะพี่น้องนี่เอาไปปีนมุงหลังคาเฮือนตัวเองนี่
ย่างกับมัน
<laughs>
ลืมพี่น้องเอ้ยเอามาก็บ่ได้ว่าแล้วเพิ่นก็ลืมก็บ่ได้ผูกเลยเนาะ
ย่างก็เบิ่งแล้วเนาะ ก็เรื่องเอามาผ้าออกมาแล้วก็ไป
มันใหญ่มันเงือกมันเงือกแล้วก็ได้บ่ผูก
ใหญ่เงื้อขึ้นไปประมาณ5 นาที เฮิมแล้ว
เฮาว่าเสียงอีหยังคือล่ะค่ะแท้เพิ่นบ่ไล่จุบแมวอีกได้เพิ่นก็ได้เพิ่นบ่ฮู้ว่าปานใดฮัก เพิ่นเอามาจุบแมวอีก
เขาย่างอันนี้นะเขาว่ามันทับนี่แตกคุณเลย
จะเป็น
ลง
เออ
ขึ้นใส่
ทางแห้งเลย
บันไดนะบ่แม่นมันเบาเนาะมันโง่ไม่ใช่มันหนักเท่าไหร่
แต่พญาจอยคือใส่สุดงามแท้
รปภที่ไป
เตรียมสูตรเอาเถอะเจ้า
สุดรปภสุดรปภ เนาะ
รปภ
คิวสิลงวัดบ่
เมื่อนี้สิมาส่งพอน้องเปียวพี่น้องเอ้ย
คิว
ลงวัด
ให้ซันนี่มาส่งเด้อพี่น้อง
ว้าย
แล้วอยู่หน่วยงานไหน
คือลงวัดหลายคือคนหู
มาส่งพอน้องเปียวได้เหมือนพี่น้อง
เฝ้าหาทงยางผับทงยางผิดผมนี่
คือแล้วสวยแล้วแม่น้องอันเนยใส่สูทงามๆพี่น้องเอ้ย
ลอง ก็ผับเข้า
แม่น้องอันเนยเพิ่นใส่สูทงามเพิ่นก็ใส่อันน่ะ
อันกันขาดำพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกันขาดำอีกนะ
อันที่ พี่น้องที่ว่าใส่ร่องนี่คือการคาแตก
แม่นแล้ว
กันขาแตกกับหนาวเมื่อในพ้นตก
ไม่ใช่เลยนะไม่ใช่
เอ้ยคิว
โอ้เงิน4,000 กีบ
คิว
เอาแล้วนะนั่นน่ะ
อันนี้สิลงวัดบ่ เอ้ย คนงามผมก็งามงาม
ไอคิวลงเอาบุญนำกันนะลูก
พาน้องไอคิวลงวัดครั้งแรกปลาลุงจ้าคิวเอ้ย ลงไปใส่บาตรครั้งแรกเอ้ย ลูกป้าเนยอยากมากกะสิกราขึ้นใหญ่ๆคือไอคิวนี่แหละ เพิ่นก็สิได้เมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
หนึ่งสินให้นางแก้มบุ๋ม
ขอมันกะลุดเบิดกันเลยเอาเสือกมัดเพิ่นเอาเสือกมัดให้
เออแม่นแม่น เอาเสือกมัดอ้ามบ่ลอย เออ
อ้าว
เออเพิ่นเฮ็ดหยังไว้อะเนาะ พอน้องวิวมันก็สิได้เมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เงียบอีกแล้วบ้านป่านี่ก็ได้ทีมงานสร้างหัวเราะก็บ่มี
ที่ได้เมื่อบ้านเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อจะเอาเขาหน้าแซงเมื่อจะเอาย้ายก่อน
โอ้แม่น
เอาน้ำใส่หน้าใส่นั่นแหละกวันคุณวันพุ้ยให้พุ้ยมาอีกรอบหนึ่งจังสี่เดี๋ยวกลับขึ้นมาอีก
โอ้
กลับมาเทพื้นแล้วก็ กลับมาเทพื้นเพื่อนน้องแม่น้องอเนยเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิได้เมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ของเพิ่นบอก จัดการให้มันเรียบร้อยเลย
โดย กินได้เนี่ยพอน้องเบี้ยนี่หมึกสมนี่ ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็ได้เนาะ
แม่แหละ หนาวหนาวลมลมซ้ำตาเดือนคือว่าแหละ <laughs> นี่ก็ถือว่า
<laughs>
มื้อนี้ก็หมดเดือนสองเนาะเดือนสามออกมาเลยเนาะบัดนี้
แม่น
อ๋อสิดับได้เนาะมัน
ผ้าห้องเนาะแม่นแม่นมันสิดับ
แม่นแหละแม่นแหละ ก็ของพอไอคิวไป เด็กเด็กขึ้นราคาใส่โค้งเลยเนาะไว
แม่นอัน
สองคนเลย
แต่ยังบ่แล้วดอกเพิ่นยังสิจอดอ้อมข้างมันอยู่
แม่นแม่นเพราะว่าก็ถือว่าสมควรแต่ละได้ขึ้นใส่ดังใส่ซีนัวอะไรเด้
โดย
ถือว่า
มื้อนี้ก็จักสิได้จอดหรือบ่แล้วเพราะว่าฝนตกเด้
แม่นแม่น
แนวใด
ต้องเบิ่งจากสภาพอากาศดิฟ้าอากาศถ้าเกิดว่ามันเอื้ออำนวยเนี่ยเฮาก็เฮ็ดได้คันฝนตกเฮาก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเพราะว่า
แม่น เสริมเหล็กเนาะอย่ามันโดดเนาะ
แม่นแหละงานเหล็กงานนี่เฮาต้องใช้ไฟฟ้าเชื่อมมัน
อย่ามันสอด
อันตรายพี่น้อง
แม่น
คันมันแดดมันอันนั้นมันแห้งมันก็โอเค แต่
โดย
บ่เป็นหยัง แล้วแต่ถนัดไฟมันสร้างแต่ละสร้างกันต่างกันพี่น้อง
แม่น
<laughs> ผู้ถนัดงานเหล็กผู้ถนัดงานดินผู้ถนัดงานไม้
เพิ่นมาทะลักทะนัดเหล็กเพิ่นน่ะ
เออแม่น
เฮ็ดกับเหล็กนี่
เออเฮ็ดกับเหล็กกับว่านะ เพิ่นถนัดในการ
แม่น
วัดแทกขี้ไหล
แม่นแล้ว
จะต้องเป๊ะเหล็กนี่เพราะว่าเพิ่นจะเก่งในการขี้ไหลวัดแทกข้างในได้เพราะว่า
<laughs> แม่น ให้พ่อน้องบิวนั่งท่าพี่น้องเฮาก็สิลงไปใส่บาตรซะก่อน
แม่นแหละแม่นแหละสวยเลย
เครื่องลงใส่บาตรกันเนาะ
<laughs> ไป
เฮาสิลงไปใส่บาตรกันพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ให้พ่อน้องบิวนั่งท่าจังได๋ขึ้นมากินข้าวนำกันเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่เฮาก็เข้ามาฮอดวัดแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่น้องคำก็เข้ามาฮอดวัดแล้ว อย่างมาทางนี้ดีกว่า ไอคิวกับมานำไอคิวก็ได้ให้แม่น้องอันให้อุ้มท่า อีขาวบักขาวเบิ่งเบิ่ง ลงไหมลูก
ก่อนเงินแล้วสิทาย
ยัง
เอ้ยน้องไอคิวก็ลงมานอนอยู่วัดพี่น้อง
แม่ขนมเนี่ยไปใส่
อืม น้องคำ
เขาก็ยังงาม งามสมเถาเนาะ งามสับเถาแก้วหมากฝากแดงๆหน่อยยาย
อันนี้นะบ่เห็นมา มันช่วยเพิ่นได้นี่นะ
หึ
มันช่วยเพิ่นสิไปลงโกะ
แม่นแม่นแม่น
เฮ็ดแล้วแหละ
ปะเห็นแล้วก็เห็นแล้ว
สบาย
สบายแล้วนะ นัด8 โมงครึ่งได้เพิ่นนัด9 โมง
ไปเบิ่งน้องไอคิวกับพี่น้องเลย มาสมาชิกหลายหลายเด็กน้อยเนาะมื้อนี้มันสิ้นใหญ่มันสิ้นดับพี่น้อง ไปหาไอคิวบ่เห็น
พี่ไอคิวพี่ไอคิวพี่
แฮแต่
อันนี้ก็สบายดีนะแม่ไง
แม่น
สบายดีครับนะแม่ไง
สวัสดีปะลุงไหม คือ พี่น้องมาเบิ่งเมนูอาหารพี่น้องเอ้ย
น้องเอาขนมลงมา
โอ้พี่น้องอันนึงไปหาขนมลงมา
แม่นพยากับ
แม่น
กินบาทเนาะ
โอ้ เครื่องอาหารมันกับพี่น้องเอ้ย เนาะ มีหลากหลายแนวพี่น้อง มีของบ้านป่านำเนาะแมงซ่อนก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยแมงซ่อน หลายอย่างเลย หม้อหุงข้าวอีกน้องน้องแนนเอามาเป็นหม้อเลย กับพ่อใหญ่จอยน้องก๊อปปี้ เขาเจ้ามายังเกาะในต่างๆนะให้รถใหญ่นะส่งเล็กบ่โอ้ส่งปูน พ้นกะสิตกเนาะคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเขาก็
ที่คึมๆหนาว
แม่นหลายคนนั่งใกล้ๆกันก็สิอุ่นอยู่ดอก <laughs> นั่งใกล้กันพี่น้องเอ้ยอันมีแต่คนในบ้านเฮานี่แหละเนาะบ้านอื่นก็สิบ่หลายปานใด น้องนัดพี่น้อง ทางนัดแม่ใหญ่จื้น
นี่นะ
ติ เมื่อสิ่งนี้บ่มี สิ่งนี้ย่อมบ่มี
3 นาที
อิมัสสะนิโรธา อิทัง นิรุชฌติ
ถ่ายกับ
เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สฬายตนัง
คนอวยไปทางเทิง บ่อนดนตรีอยู่ เออ เอาขึ้น ยกขึ้นจักหน่อย
สฬายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ
ยืนขึ้น
ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยา ภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยา ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะทะเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไป มีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป